five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจาก Ashda Singh นะฮะ ชื่อว่า reading books won't expand your intelligence like these four habits คือจริงๆเขาจะเขาจะบอกว่า reading คือการอ่านอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ มันอาจจะไม่เพียงพอ มันอาจจะมีนิสัยอื่นที่ช่วยให้คุณเนี่ย สามารถช่วยเพิ่มความสามารถหรือว่าเพิ่ม ความต้องใช้คำว่าเพิ่มความรู้นะฮะได้ไม่แพ้หรือบางบางในบางกรณีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำอันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการเขียนเนี่ยนะฮะเขาใช้คำว่า reading uh, writing is reading daddy นะการเขียนเป็นพ่อของการอ่านนะฮะพอแปลเป็นภาษาไทยดูแปลกๆอ่ะละแต่มันเขียนอย่างนั้นจริงๆ คือเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเราชอบคิดว่าเวลาเรามีความคิดที่ชัดเจน ภาษาอังกฤษคือ clear thinking เนี่ยนะฮะ เราจะเขียนอะไรมาได้ดี แต่ความเป็นจริงไม่ใช่ ความเป็นจริงคือการเขียนต่างหากที่ทำให้เราเนี่ยคิดชัดขึ้นนะครับสิ่งที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเขียนก็คือเมื่อเราเริ่มลงมือเขียนไปแล้วเนี่ยนะฮะการเรียงตัวของของความคิดในสมองเราเนี่ยมันจะดีขึ้นจริงๆ อันนี้แบบเป็นเรื่องจริงมาก มันเกี่ยวกับเรื่องของความเอ่อความสามารถในการแก้ปัญหาเยอะมากนะฮะ สิ่งที่ผมเห็นตลอดเลยตั้งแต่เด็กก็คือคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่เขียนเยอะมากจริงๆ ตั้งแต่เขียนสั่งงาน บันทึกต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งเวลาเขาจะพูดอะไรกับผมเนี่ยนะฮะ หลายครั้งเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการเขียนมานะเป็นแบบเหมือนจดหมายอะนะฮะเขียนอาจจะเขียนอธิบายเขียนนู่นเขียนเนี่ยแต่ว่าเขาเขียนตลอดเลยนะฮะเราก็จริงๆเขียนด้วยปากกาเนี่ยยิ่งดีกว่าด้วยนะดีกว่าพิมพ์นะฮะมี research มาแล้วเราเคยเอามาอ่านให้ฟังดูใน Mission to the Moon นะ เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการเขียนเนี่ยมันช่วยทำให้สมองเนี่ยพัฒนาในเชิงของการตกผลึกเรียบเรียงความคิดได้ดีมากนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะฮะเวลาเขียนเนี่ยสิ่งที่มันสร้างแน่นอนคือเวลาคุณเขียนเยอะขึ้นคุณจะต้องอ่านเยอะขึ้นไปด้วย เพราะว่าพอคุณเริ่มเขียนปุ๊บคุณก็จะพบว่าอ้าวเรื่องนี้ยังไม่รู้ คุณก็ต้องไปหาคุณต้องไป research นะครับอีกอันนึงก็คือว่า เวลาเขียนไปเนี่ยคุณจะพบกับสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในสมองคุณ ซึ่งคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่นะฮะมนุษย์เราเนี่ยมี working memory เหมือนกับว่า memory ที่เอามาใช้ณเวลาเนี้ย นิดเดียว แต่มันมีของที่ซ่อนถูกเก็บอยู่นะฮะเยอะมากเลยใน long term memory ในอะไรพวกนี้มันจะถูกดึงมาใช้ตอนที่คุณเขียนนี่แหละคือถ้าคุณไม่เขียนคุณก็ไม่รู้ว่าคุณมีความรู้ หรือมีความเข้าใจในประเด็นนี้อยู่ด้วยนะครับ อีกการหนึ่งผมคิดว่าสำคัญมากของเรื่องการเขียนก็คือว่ามันช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเข้าใจความคิดของคุณเนี่ยอย่างมีระบบมากขึ้นพอมันมีระบบมันเป็นไงรู้ไหมมันคล้ายๆ template อะเคยใช้ template ใช่ไหมฮะเวลาเรา เวลาเราจะสมมติว่าจะ ทำสินค้าใหม่หรือทำอะไรเนี่ยเวลามี template เนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นขั้นตอนมันจะง่ายนะฮะแต่ถ้าเกิดให้คุณคิดใหม่หมดเลยว่าจะต้องเริ่มจากอะไรบ้างมีอะไรที่ควรระวังบ้างมีอะไรต้องทำบ้างเนี่ยมันเยอะแล้วมันก็จะตกหล่นนี่คือข้อดีของ template การเขียนเนี่ยทำให้สมองมี template ขึ้นมานะฮะอันนี้ก็ ช่วยเยอะมากนะครับ เอ่อทำยังไงคุณถึงจะเอาการการเขียนเข้ามาอยู่ใน อยู่ในชีวิตของคุณได้นะฮะก็จริงๆบอกว่า จะเขียนหรือว่าในในกรณีนี้ก็พิมพ์ก็ได้นะจริงๆก็เหมือนกันนะฮะ เขียนด้วยปากกาดีกว่าด้วยความคิดเห็นผมแต่ว่าคุณจะพิมพ์ก็ยังใช้ได้คุณก็ คุณก็ต้องคุณก็ต้องเริ่มลงมือทำนะฮะบันทึกเรื่องราวต่างๆทำเพจก็ได้ทำอะไรก็ได้นะฮะ คิดอย่างนี้ ต่อให้ไม่ได้ตังค์เลยสักบาท นะฮะต่อให้ไม่ได้ตังค์เลยสักบาทเนี่ยคุณก็จะเป็นนักคิดที่เก่งขึ้นคุณจะฉลาดขึ้นแน่นอน นะฮะซึ่งก็น่าจะช่วยเยอะมากแล้วอีกอันนึงอันนี้ต้องต้องไป ต้องไปอ้างอิงสิ่งที่สตีฟ จ็อบส์เคยพูดใครเคยฟัง น่าจะเป็นไอ้ คำ ตอนที่จบเรียนของสแตนฟอร์ดนะฮะ graduation นะฮะ เขาบอกว่า คนเราเนี่ยความฉลาดเนี่ยมันจะต้องมีความสามารถในการ ในการ zoom in zoom out ได้ นะฮะ zoom in zoom out ได้นะครับ zoom in zoom out คือลงไปดูใน detail แล้วถอยกลับมาเห็นภาพใหญ่นะฮะลงเห็นภาพใหญ่ลงไปดูใน detail ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อการความการฝึกในการ zoom in zoom out เนี่ยนะฮะ มันคือจริงๆอ่ะคนจะงงว่ามันฝึกไงนะฮะจริงๆวิธีการฝึกการ zoom in zoom out เนี่ยคือคุณจะต้องหาประสบการณ์ใหม่ๆเยอะๆเวลาคุณหาประสบการณ์ใหม่ๆเยอะๆเนี่ยคุณจะพบว่าเฮ้ย บางอย่างมันเป็นเรื่องใหญ่หรือเป็นเรื่องเล็กกว่าที่คุณคิดเลเวลของเรื่องเนี่ยเป็นยังไงและเวลาเราจะซูมออกมาเนี่ยสถานการณ์ไหนคุณต้องมองภาพใหญ่ให้ออกสถานการณ์ไหนคุณบางทีต้องลงไปใน detail นะครับดึงเรื่องเข้าออกยังไงบ้างเหมือนกล้องสองทางไกล นะฮะบางครั้งเนี่ยหลายคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีความเสี่ยงสูงมากเลยที่อยู่ที่ภาพใหญ่แต่มองไม่เห็นนะนะตอนทำแต่ detail หมดนะฮะแล้วก็ไปเจอไอ้อันเนี้ยระเบิดตุ้มใส่หน้าเขาให้นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยได้นะครับฝึก zoom in zoom out นะฮะอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าวิธีการหนึ่งที่ดีมากหลังจากที่คุณถ้าเกิดคุณคิดว่าการอ่านเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะการอ่านเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่สิ่งที่ดีกว่าคือคุณเอาเรื่องนั้นน่ะ มาทำหรือมาเล่าให้คนอื่นฟังต่อนะครับซึ่งสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ เอ่อทำเนี่ยแน่นอนอันนี้ได้เยอะเลยนะฮะแต่ว่าบางอย่างก็เข้าใจแหละโอ้โหเราจะไปทำทุกอย่างก็คงจะไม่ไหวแต่ว่าการลงมือทำนะ action มันคือเรื่องที่ทำให้เรื่องที่เรารู้หรือเรื่องที่อยู่ในหัวเนี่ยมันเกิดประโยชน์ขึ้นนะครับ แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยการมาเล่าเรื่องนี้ต่อนะฮะอันนี้ก็ช่วยเหมือนกันนะเพราะว่าสมองเราพอเล่าเรื่องที่เราอ่านมาหรืออะไรมาหรือเข้าใจมาเรียนรู้มาเนี่ยนะฮะพอมาเล่าต่อปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกจัดระเบียบระบบในแบบที่เรา ในในแบบที่สมองจะนำไปใช้งานต่อได้นะครับข้อสุดท้ายฮะซึ่งอันเนี้ยผมว่าผู้ใหญ่จำนวนมากแล้วกันไม่คือมีคนที่มีคนที่ที่ทำข้อนี้เยอะก็มีแต่ว่าผู้ใหญ่จำนวนมากเนี่ยอาจจะขาดข้อนี้ไปนะฮะรวมถึงผมด้วยเขาบอกว่ามันมีงานวิจัยนะเขาเอาเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ ไปสแกนสมองนะฮะของผู้ใหญ่นะครับที่ทำงานเนี่ยแล้วก็ข้อแตกต่างของสองกลุ่มกลุ่มแรกคือคือคือทำงานเหมือนกันเลยเป็นคนอ่าเป็นคนทำงานแบบหลากหลายอาชีพนะฮะแต่ว่าลักษณะงานใกล้เคียงกันสองกลุ่มเนี่ยนะฮะอาจจะมีผู้บริหารนักวิทยาศาสตร์หมอ อะไรเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็ไปดูสมองของสองกลุ่มเนี่ยเขาพบว่า กลุ่มฝั่งที่เป็นกลุ่มควบคุมคือไม่ได้คือไม่ได้ทำอะไรเนี่ยนะฮะก็ก็ก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าไอ้กลุ่มที่สมองเนี่ยเหมือนกับทำงานได้ดีมากๆเนี่ยนะฮะ คือกลุ่มที่เล่นเครื่องดนตรีบอกเครื่องดนตรีเนี่ยนะฮะเปรียบเทียบการเล่นดนตรีเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนการไปฟิตเนสเลยของสมองนะฮะฟิตเนสของร่างกายเนี่ยเปรียบเทียบกับการไปฟิตเนสของ เครื่องดนตรีเนี่ยเปรียบเทียบกับฟิตเนสของสมองอันหนึ่งฟิตเนสของสมองอันหนึ่งนะครับ ใน research อันนี้นะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วดีแทบจะเรียกว่าดีที่สุดเลยในบรรดาการฝึกสมองทุกอย่างนะฮะคือการเล่นเครื่องดนตรี นะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยคำอธิบายของเขาคือว่าเวลาเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยมันมีการ ประสานระหว่างหลายส่วนมากพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็มันทำให้เหมือนกับสมองเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ เหมือนกับเป็นการลับมีดอะนะฮะอย่างดีนะฮะเหมือนอย่างที่บอกอะเหมือนพาสมองไปฟิตเนสนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ สี่อย่างนะฮะเผื่อใครอยากไปลองทำให้ เราสมองดีขึ้นขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมของแถมมากมายเมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น